สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Ben10 TV วันนี้เราก็จะมา เล่นเกมอันนี้ อันนี้ต่อนะครับ ผมก็ได้ทำการเล่นนอกรอบไป แบบ โคตรของโคตรเยอะอะไรก็จะประมาณนั้นนะครับ ปิดพัดลมก่อน เสียงดัง ก็ต้องรอโหลดไปนะครับ ขอเปิดพัดลมก่อนนะครับ ไม่ดังละ เริ่มมาอีกอะได้ยินไหมครับ ฟัง นะได้ยินไหม แต่ ไม่เป็นไรนะครับก็เปิดเสียงเกมไม่ดังไป เสียงผมก็ดังอยู่แล้วนะครับ ก็รอโหลดแล้วก็รอโหลด เดี๋ยวผมก็ทำได้เลย ให้ดูทำความคืบหน้าตั้งแต่คลิปก่อนๆเพิ่งเลเวลเท่าไหร่เองนะ3เองมั้ง ตอนนี้จะเลเวล9แล้วนะครับ ก็ไปเล่นนอกรอบมาประมาณ ลงวันไหนวะ ลงวันไหนก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ อ่ะ มาแล้ว งั้นก็ดูกันเลย นี่ก็ ทำการอัปเกรดบ้านอ้าวต้นไม้ขึ้นตรงนี้ด้วยเหรอวะ นี่มันก็จะมีต้นไม้ นี่ อันนี้ก็สองหลังอ้าวในคลิปที่แล้วตรงเนี้ยมันเป็นแบบ ถ้ำเลยใช่ไหมครับผมก็ได้ทำการตัดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้อาหารผมก็มีแค่0ฟังดีๆนะครับ0ภาษาอังกฤษก็ได้ C C แล้ววะ zero zero นึกไม่ออกจำไม่ได้ฮะ ฮะ อาหาร รอเสียงเกมหน่อยจะไม่ได้ยินเสียงผม เฮ้ยเห็นสมบัติข้างหลังบ้านไหมขุด ขุดแล้ว อันนี้ก็ ไม่เอามากแล้วนะครับ ก็คนงานทั้งหมดมีทั้งหมด อยู่ทาง ตรงเลเวลนะครับมีทั้งหมด7คน7คน บ้าน6หลังก็7คน อ๋อเริ่มแรกมันมาให้คนหนึ่งแล้วนี่หว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยตัดให้หมด ผมชอบตัด อันนี้อาหารเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฟรีๆเนี่ย ผมว่าการที่ดูนะครับ เลเวล1 3 นาที 15 อันใช่ไหมครับ อันนี้เลเวล2 แตงอ่ะ ไอของอะไรฟักทองอ่ะ 30 นาที 50 อัน คุณว่าไหนคุ้มกว่า 3 นาที อ่ะ 3 นาที ถ้า 3 คูณ 10 เท่ากับ 10 30 ใช่ไหมครับ มันก็ 30 นาที แล้วคูณ แล้วลอง 15 คูณ 10 สิครับ ก็ได้150 คุ้มว่าคุ้มไหม เลยผมชอบเอาอันนี้มากกว่านะครับ ประหยัดเวลาด้วย ได้ของดีกว่าด้วย พวกนี้ก็หิวน้ำเอาไป นี่ตรงนี้ผมก็ได้ทำการที่นั่งอะไรแบบนั่งพักกินลมชมวิวอะไรก็จะประมาณนั้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำภารกิจประมาณสัก3ภารกิจก็
The inhabitants try to please the chief.
เลิก แล้วก็ให้กดอัปเดต เอ้ย อัปเกรด กี่นาทีเนี่ย โอ้ นาทีเดียว ไม่เป็นไร ให้กับ2อันเหรอ นี่พรุ่งนี้เวลางาน2 แล้วก็อัพไป ตอนนี้อาหารได้เท่าไหร่ 16 ไม้ อย่าบอกนะไม้เต็ม ไม่เต็ม โอ้ ได้ทำไมได้ให้มา10เองวะ ก้อนหิน ต้องมานั่งขุดให้หมดนะครับ ให้เพื่อไปพื้นเรียบ พื้นเรียบ เก็บตังค์ เอ้า ขึ้นอะไรใหม่ ขุดตรงนี้ไป การซื้อก็มี โอ้ย ไม่ซื้อ อาหารไม่ พอ
You need to try later.
ทำไมอะไรอยู่เส้นเรเดอร์ อันนี้ใช้คริสตัล 25 อัน แล้วก็คน1คน ได้รอยยิ้มมา 15 อัน ผมว่า อันนี้ ไออันที่2ต่อจากหม้อน้ำอ่ะ ขาดอาหารอย่างเดียวนั่นเนี่ย
It's such a wonderful morning, isn't it?
อะไร โอ้ 30 นาที 300
The inhabitants try to please the chief.
2ที่ เหรออ๋อ ไม่เป็นไร เรามีเวลา
How did you manage to do this?
เหลือเฟืออ้าวไม่แชร์ เย้ เลเวล 9 แล้วนะครับ ก็มีอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ โอ้ ก็มีรั้วอะไรมาเพิ่มอ่ะ อ้าว เฮ้ย อบังคอเซล อะไรอ่ะ
Greetings.
อ๋อ เมื่อกี้กดโดนไป อะไรทำอะไร เก็บอาหารแล้วกดเรือไหมอะ กดเรือแล้วได้อะไร อ๋อผมก็ไปรู้มาอีกอย่างหนึ่งครับอยากให้คุณกดตรงนี้นะครับถ้าคุณเล่นเกมนี้นะครับกดตรงนี้ปุ๊บกดตรงแผนที่ชึบ มันก็จะมีให้เลือกดินแดน
Try later.
คุณ ไม่ต้องอันไหนกดอันสุดท้าย map นี่กดเข้าไป ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะมี หลายแมปเลยนะครับอย่างเช่นที่เราอยู่ก็พื้นที่ตรงนี้ ตรงที่มันมีธงขึ้นอ่ะ ธงสีทองอ่ะที่มันใกล้ๆหิมะ บนทะเลทรายอ่ะนะครับตรงนี้เป็นที่เราอยู่ แล้วตรงกลางนั่นก็คือภูเขาไฟ ข้างล่างก็คือทะเลทราย ขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือ แล้วก็ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ค่อยมีหิน แล้วก็ เป็นเกาะดินแดนเกาะเหมือนประเทศ อินโดนีเซีย ที่มันเป็นเกาะหลายๆเกาะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ด้านล่างอ่ะแล้วก็มีดินแดนไดโนเสาร์นะครับอยู่ข้างขวาริมข้างล่างแล้วก็กดเข้าไป มันก็จะมีอยู่สี่ที่นะครับก็คือภูเขาไฟ ดินแดน อะไรทะเลทรายที่มันแบบเขาตั้งชื่อว่าอะไรนะที่มันแบบมีน้ำแบบมีต้นไม้อะไรงั้นคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เป็น หิมะแล้วก็ อะไรที่ราบลุ่มแล้วก็แบ็กกลับไป วันนี้ก็คลิปจะไม่ยาวมากนะครับ ทำต่ออุ้ยเอาบังมา เอาบังมา โอ้ยดีนะที่ข้าบังได้ โอ้ยเจ้าเกือบแล้ว เอาบังมา โอ้ก็เบื่อนะครับเอาบังมา เอาบังมา อาบังมา เอา ซื้อไปแล้ว2 อันอ่ะ วางไว้ตรง ข้างๆโรงไม้ด้วยกัน เพื่อเหนื่อย ก็จะได้ไปนั่งพักกัน นี่ เสร็จไปแล้ว2ภารกิจนะครับอีกภารกิจเดียวผมก็จะจบคลิป
Great job, Chief.
อัพ
Greetings.
ขาด ได้มาเท่าไหร่กันเชียว77โอ้ไม่พออ่ะ นิดเดียวเอง ทำต่อไป มันต้องการทั้งหมดกี่อัน50ก็ต้องการ100แต่ขาดอีก8อัน โอ้ ไอ้ตรงเนี้ยข้างๆ 100% น่ะ ข้างๆ 100% นั่นก็คืออะไรไหมครับ นี่เอานี่ลงเพื่อได้รู้ว่า มีหญ้าข้างหลังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ จะได้มานั่งขุดกัน ผมชอบเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นแบบ ที่มันแบบสร้างเมืองเนี่ยแหละ มาเป็นของบริษัทเดียวกันอ่ะ ที่แบบให้สร้างแล้วมันจะไปสร้างเมืองอ่ะ อันนี้1ถ้าอัพเป็นเลเวล3มันจะ1ชั่วโมง ใช้ตังค์180แล้วก็คน1คน ได้ไม้100เอ้ย ผมว่าไม่คุ้มนะ ถ้าไม้อย่างเงี้ย3นาทีได้30ใช่ไหม6นาทีได้60อันนี้30นาทีได้60ค่ามันก็เท่ากันเป๊ะ ตังก็น้อยกว่าด้วย ตังเนาะใช้ประหยัดตั้ง20นี่2ชั่วโมงได้150 2ชั่วโมงได้150ออกแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ 2 3 1 6 3 9 3 4 4 3 2 5 2 5 3 3 5 5ผมว่าอันแรกอะคุ้มสุดแล้วนะครับ อันนี้ไม้แค่150เอง ถ้าสมมติว่า2ชั่วโมง3นาทีอย่างเงี้ยมั่งอะ อันนี้แค่ไอ้3นาทีเนี่ยทำ5รอบก็ได้ไม้150แล้ว อันนี้ตั้ง2ชั่วโมง มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเสร็จ เอ้า เฮ้ย
We do not know what to do with this.
อ้าว ผิดนะครับ อันเนี้ยเพิ่งเลเวล1ปะโถ งั้นก็ทำภารกิจอื่นดีกว่าเพื่อทำการจบคลิปไวๆ เกลียดเล่นแล้ว
There is something else you need to do. The inhabitants try to please the chief. It's such a wonderful morning. You need to try later.
อะไรวะ กลับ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 มาแล้วมีเพชร1เพชร โอ้ คุณยักษ์ครับ พ่อคุณตายยังครับ โอ้ท้องโลก พ่อฉันยังสบายดี โอ้ ว่าเราจะทำแค่2ภารกิจ ตอนนี้ก็กี่นาทีแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ อาหารได้ แป๊บนึงครับ 30 45 45 เอง อาหารได้45อาหารได้45อาหารได้45ก็อัพได้อันหนึ่ง ขาดอีก ไม่กี่รอบหรอกครับ รอไป ก็ต้องรีบให้มันไวนะครับ 3 นาทีคงไม่เป็นไรหรอกนะครับ แล้วก็คุยกันต่อไปเรื่อยๆ ในเกมเนี่ยในPlay Store อ่ะ เราต้องเขียนไปนะครับ อันเนี้ยผมแบบไป หาเลื่อนดูเกมอ่ะ อยากเล่น RPG อะไรประมาณนั้น อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็แบบตี คราวนี้ก็เจอเกมเนี้ย พอเจอเกมนี้เข้าก็ ก็ลองมาโหลดเล่นดู เฮ้ย มันแบบสร้างเมือง แล้วก็ทำอะไรหลายอย่าง หลายอย่าง ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันต่อคลิปหน้า See you again next clip
The inhabitants try to please the chief.
เชี่ยเลย
นิ้วเขาจ้างร้อย
ไม่
อ้าว เฮ้ยกี่วัน